สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ThisisTukta Channel ทุกคนคะวันนี้นะคะตุ๊กตาก็กลับมากับคลิป Reaction อีกแล้วนะคะ ก็เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันที่เด็กหลงหรือว่า Stray Kids ของเรานะคะ Comeback นะคะทุกคน Comeback มากับเพลง title ที่มีชื่อว่า Thunderous นะคะ หรือว่าเพลงเอ่อชื่อภาษาเกาหลี อ่าชื่อว่าโซรีกุนนะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมโซรีกุนนะคะทุกคนตุ๊กตาดู teaser แล้ว teaser ดีมากแบบดูแล้วกรี๊ดอ่ะ ก็นับวันรอที่จะดู เอ็ม วี ตัวเต็มแล้วก็ฟังเพลงเต็มๆแบบแทบจะไม่ไหว ก็วันนี้เราได้ดูเต็มๆกันแล้วนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอ้โหตื่นเต้นอะแบบ teaser ดีจริงๆอะ teaser ดีจริงๆใครดู teaser แล้วกรี๊ดเหมือนกันบ้างคอมเมนต์มาทุกคน โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะไปดูเลยดีกว่าว่าเพลงนี้ เอ็ม วี แล้วก็เพลงเต็มๆจะเป็นยังไงนะคะทุกคน Let's go โอเคเริ่มเลยนะหนึ่งสองสาม เนี่ยดูดิทุกคน โอ้ โหบิด
소리를 지르는 내가 오 창빈이라 더 내 자리는 내가 쳐 더
วู้
소화게 태기를 폭주하는 끼워쳐
น้องฮั
잔소리꾼이 최후 우리 좋구나 나무꾼은 어서 돌아가시오.
น
여긴 나무랄 데가 없네.
เออ
없는 콧대 햇빛대와 함께 세워줄 때 훨씬 더 웅장하게 되는 경적 소리.
เอาเป็นเพลงเหมือนแบบเพลงย้อนยุคมะทุกคน โอ้ โอ้โหเดินมาแบบเบอร์หนึ่งเจนซีค่ะ โอ้ย โอ้ยเดีย
이것저거
เอ้ย โอ้ โอ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะทุกคน จองอินโตเป็นหนุ่มแล้วลูกแม่ โหโตเร็วมาก อ้าวซูมินหล่อมาก โอ้ เอ้ยทุกคนชอบ
Sorry, dirty. 분들이 왔어요. 분들이 왔어요.
ว้าวพี่ก็ เราไป
오늘 소리꾼들이 왔
โหยันจินหล่อมาก
원래 삐딱해 소리는 일단 백 맘에 안 들면 들 때까지 말 대답해 화려 화링 장장 back up back up
แม็กอะ
back up hell 내 퇴 퇴 퇴 소리꾼
โอ้ยชอบมาก เอ็ม วี ดีมากทุกคน
Keep on talking, we don't play by the rules.
ว้าวมีไฟด้วย โอ้โหฟิลี ทุกคน ขอดูอีกรอบหนึ่งนะ ขอดูอีกรอบหนึ่งขอดูอีกรอบหนึ่งทุกคน ชอบมากโอเค เนี่ยดูแบบเขา ทีมหนึ่งนายเจ๋งมาก
소리를 지르는 내가 오 창빈이라도
เปิดมาด้วยแบบ
최고로 확고하게
ชางบินแบบ แรป เนี่ย
허리케인이
แรปบาร์เราคือเปิดมาอย่างแบบดีเหมือนเดิมอ่ะคุณภาพแรปคือแบบไม่มี drop อ่ะ
여긴 나무랄 데가 없네. 납작해질 리 없는 콧대와 콧대와 함께 세운 때 훨씬 더 웅장하게 되는 경계 소리.
ดี โหบางชานดีมาก เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยแบบดูยิ่งใหญ่มากอ่ะ เฮ้ยว่าไปนะเพลงท่อนฮุกแบบติดปากนะเว้ยทุกคน ชอบชอบท่อนนี้มาก
Keep on talking, we don't play by the rules.
ฟิลิปแบบดีมาก
말이 너무 많아 자꾸 나서지 좀 마라. Why you mad? Why you sad? Why you tick tick tick?
จิกจิกจิก ตอนนี้เท่มาก ดูดิดูดิ ตอนแบบฉากนี้จองอินหล่อมากเนี่ยเนี่ยเนี่ย โจ โอ้ เอ็ม วี นี้เฟลิกซ์มีผมกี่ทรงสิบคะแนนค่ะทุกคน
꾼들
หลบไป
오늘 소리꾼
นี่คือเบอร์หนึ่ง gen สี่ครับทุกคนหลบไป
우리는 일단 백 맘에 안 들면 뜰 때까지 말 대답해. 화려 화려 당장 back up
แบกนะ
센터 crack up
ดีมากอ่ะ
Sorry, dirty.
ดีมาก ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงชอบกันไหมชอบกันไหมตุ๊กตาชอบมากเว้ยแบบ อย่างที่ก็แบบย้อนกลับไปคือตุ๊กตามาตามวงเนี้ยเพราะแบบตุ๊กตาติดใจแรป อ่าแรปไลน์ในแบบเพลงเพลงเพลงแรกที่ปล่อยออกมาของ Stray Kids อะ ตอนแรกก็รู้จักเพราะว่าบังชานเป็นเพื่อนกับน้องแบมแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบพอมาฟังเพลงอะชอบ rap line มากแล้วคือทุกเพลงที่ปล่อยออกมา rap line แบบไม่เคยไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยเอ่อ คุณภาพแบบลดลงเลยทุกคนคือแบบเด็กๆเก่งกันขึ้นมากๆอ่ะคือประทับใจทุกครั้งทุกเพลงแล้วก็แบบ ทุกคนอ่ะ ทุกคนอ่ะแบบ โตกันแบบเร็วมากอ่ะ ไอ เอ็น คือแบบโอ้ลูกแม่เมื่อก่อนแบบยังตัวแค่นี้อยู่เลยอ่ะตอนนี้คือแบบเป็นหนุ่มแล้วอ่ะซึ่งมินเหมือนกัน แล้วตุ๊กตาชอบตอนท่อนฮุกมากท่อนฮุกที่ลีโนแบบ โซริกุลเลย <laughs> ที่มันมีแบบเออมีมีแบบเอฟเฟกต์เนาะชอบมากชอบที่เด็กทีมหนึ่งทำ เอ็ม วี มากอ่ะมันดูแบบเออดูดูดูแบบ มีแรงดึงดูดอ่ะทุกคน เฮ้ยไม่รู้จะอวยอะไรแล้วว่ะดีอ่ะเก่งกันทุกคนเลยอ่ะแบบ ประทับใจมากอ่ะเพิร์ฟ beat คือ เอ็ม วี คือแบบชอบอ่ะทุกคนชอบสไตลิสต์ด้วย <laughs> ชอบแบบ costume ชอบเสื้อผ้าหน้าผมมากมันดูเออเท่เท่ชะมัด ก็ ประทับใจนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วอะคือชอบอะก็เราแบบพูดในแบบ คนในฐานะคนที่แบบไม่ได้รู้เรื่องด้านแบบด้านแบบเออไม่มีความรู้ด้านการ ทำเพลงหรือว่าการเต้นอะไรต่างๆแต่ว่าเอาแบบจากใจที่เราเป็นคนดูอะที่ได้ดูผลงานก็คือแบบชอบก็ยังไงก็ฝากโซลิกุลหรือว่า Thunderous ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะรักน้องกันเยอะๆเนาะทุกคนสนับสนุนเด็กๆกันด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับ reaction ในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะถ้าเกิดตุ๊กตาพูดตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าทำอะไรตรงไหนไม่ถูกใจใครตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้นะคะแล้วก็ขออภัยมุมกล้องด้วยเพราะว่าวันนี้แบบมาแบบรีบๆมันก็เลยแบบไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาทุกคนมันก็เลยแบบเออมุมแบบแปลกๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ตุ๊กตาโอ้โหเสียง โอเคตุ๊กตาก็จะขอลาทุกคนไปแล้วเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย